เป็นไงพอ583ขั้นนี้500กว่าขั้นแล้วเนี่ย
ใกล้ละใกล้ละอีกไม่กี่ขั้นก็ครบ583
ผมบอกคุณแล้วตะกี้ไปตรงเขาพระบาทช่อง3ตรงนู้นก็ไม่ไปรถไปถึง
ผมก็อยาก
โอ้บันไดอยู่ไหน
จะได้ภาพสวยๆให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
วิวก็ไม่สวยพอก็เลยต้องขับรถลงมา
จากดอยช่อง 3
ดูตรงนะวนอุทยานม่อนพญาแช่
ผมก็บอกว่าวิวมันต่ำให้มาถ่ายวิวสูงๆก็เนี่ยจะเป็นลมเอาทั้งทีมงานทั้งตากล้องทั้ง
ก็เตี้ยไป
พิธีกร เอาละ
ท่านผู้ชมก็ไม่ติดตามไม่ได้เลยนะครับสำหรับรอบเวียงลำปางเทปนี้เพราะว่า เราเหนื่อย <laughs> เราทุ่มเทกันมากมาบนวัดม่อนพญาแช่
ของเดิมมี583ขั้นแต่ตอนนี้มี585ขั้นละ
ทำไมครับ
เพิ่มขึ้นมา2ขั้น
อ่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับใกล้ๆนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นอน รอบเวียงลำปางผมปอแล้วก็ฝัน <laughs> ไป
แล้ว วิวไหนล่ะ
นี่ไง